สวัสดีครับ EP นี้นะครับ เนื่องจากหายค่ายแล้วทุกคน เซียนปลากัดกันแล้ว วันนี้จะไปซ่อนหนองในนะครับ รอติดตามรอรับชมได้เลยนะครับ ว่าจะไปฝั่งกระบี่แล้ววันนี้นะครับ รอชมว่าจะได้หรือไม่นะครับ ว่าปรือ พร้อมไปกันเลย
นี่ทุกคนหมายแรกก็ได้แล้วนะครับ นี่ โอเคนะ ตัวสวยนะครับ ตัวสวยอยู่ สวยอยู่ ตัวใหญ่
สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ EP นี้นะครับ พามาที่อ่างเก็บน้ำบางกำปลัด นี่นะครับ ตำบลโคกหาร อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่นะครับผม นี่ เหมือนเดิมมากับลูกชายสองคน เดี๋ยวผมมาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ว่าจะได้ไหมนะครับทุกคน หนองเขื่อนกำปลัดนี้นะ แต่ผมมั่นใจว่าต้องมีนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปด้านในโซนนู้น น่าจะมีหญ้าที่น่าซ่อนปลาในนะ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับทุกคน EP นี้ไปกันเลย สวัสดีครับ ชาวโลก ถึงแล้วนะ เขื่อนบางกำปลัด เราต้องกินอะไรรองท้องก่อนทุกคน EP นี้มันแน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวผมสอนนะครับ ทุกคน ได้ตัวเมียเดียวนะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวมารอลุ้นว่าจะได้กี่ตัวนะวันนี้นะ เดี๋ยวเรากินกันก่อน แวะซื้อไก่ย่าง ข้าวเหนียวครับทุกคน เขื่อนใหญ่มาก แต่กันโทษนะ ตัวเมียอะไรตัวใหญ่คือแน่นอนมันมีอยู่แล้วครับ มีลุ้นอยู่แล้ว เรื่องมีแน่นอน แต่ว่าเราที่โทษได้ไหม แต่ว่านะ อย่าลืมนะ ทุกคนกดติดตามเฟซผมไว้ ถ้าอยากจะชมคลิปปลากัดแต่ละที แต่ว่าผมไปท่องกับลูกบ่าวเนี่ย ผมจะถ่าย พยายามถ่ายให้ทุกทีนะ เก็บไว้นะทุกคน กดติดตาม แล้วก็กดไลค์ด้วย กดไลค์ถึงคอมเมนต์ด้วยนะ มันจะเปิดการมองเห็นของทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปผมนะ ตอนนี้คลิปปลากัดดังมาก ตอนนี้ยอดคนแลก็มาเป็นหมื่นเลยนะ ผมทำคลิปปลากัด ทุกคนฝากไปด้วย อย่าลืมกดติดตาม กดติดตามนะครับ กดติดตามเฟซผมไว้นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ โอเค เดี๋ยวเราไปซ่อนกันเลยนะครับผม กินกันก่อนครับ โอเคครับ
ทุกคน มาที่เขื่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัวที่สองเลยครับแต่ว่าตัวไม่เยอะนะเอาไปก้อนนะหมากเลย นั่นเลยดิ
นี่
ขึ้นน้ำไม่เอาขึ้นน้ำ เกมเกี้ยวเกมเกี้ยวเอาได้เอาได้เอาเลย นี่ครับลองกันได้ครับทุกคนมากันได้ครับ เยี่ยมไหม พูดเขาที่คว้าเลย เอาขึ้นจากน้ำ นี่มันจะตอนแช่ง ทุกคนมาดูครับ สวยนะ สวยอยู่ เพราะโทนคว้าเลยอ่ะ โอเคผ่าน อุ้ยน้ำลึกมาก หอบ ว่าได้ตัวนะแต่ตอนใต้ไม่ได้นะ แต่ตอนไม่ใต้มันได้ทุกคน นี่ ใส่สวยอยู่ ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ นะครับปลา แรกแต่เดียวผมเห็นวอดทุกคนนี่เอาจนได้นะ ตัวใหญ่เหลาตัวใหญ่นะครับ ย่อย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 ใส่สวยด้วยนะครับ ใส่สวยใส่สวย นี่ อันหน่อยเห็นวอดนะครับแต่ตรงซ้อนหลายๆทีนะบางทีเดี๋ยววอดเราเหยียบน้ำมันก็จะไปนะครับทุกคน ผ่านไซนี้ผ่าน ติดนั่นทุกคน นี่พอตอนไม่ถ่ายติดนี่ได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับอยู่แก่ๆกันเลยนะครับ ใส่ในการช่วยนะครับ ผ่านนะครับทุกคน ได้แล้วครับทุกคน ซ่อนกันเหงื่อแทบ ออก ปางวานนี่โอ้ ตัวเท้าเต้นเลยตัวนี้เฮ้ยขอไปนะ
มัน
พอได้ตัวเมียมึงได้ตัวผู้ปลอมมาเลยนี่ทุกคนครับตัวนี้ไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จริงๆตัวนี้ น้องแต่ปลาหม้อเลยครับทุกคน ของผมนะครับ ได้ตัวเมีย ซ้อนเตเดียวกันนะครับ ผมบอกได้ตัวผู้นี่ถ่ายดูอีกทีครับสวยมากเลย อุ้ยยาดำหมดเลยมาเท้ายาวยุบดูตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับผ่านครับทุกคน ตัวไม่ท้ายแล้วมันได้ เอาไปได้แล้ว นี่ ได้ล้านนะครับไซส์ใหญ่นะครับไซส์ใหญ่ นี่ ผ่านครับ ต้น
อีกหนึ่งอะไรก็
หนึ่งหน่วย ยืดขึ้นมาที่ นี่ไซส์นี้ก็ผ่านนะครับ ตัวเยอะๆไปเลยแคมเขี้ยวไปเลยครับ
ดูดิมือเท้าช่วย
ผ่านครับผม
เฮ้ยเต็ด
เนี่ยแต่ มีตัวเมียตัวโป
ตัวเท้ายีด
ตัวเล็กขาเรน
ตัวเล็กแต่ก็ช่วย
อ่ะ
เพราะเร็วไม่ได้ชนจัวตรงนี้
เล็กมากเล็กมาก
สวยมากด้วย
เคี่ยวอยู่นะครับ